ครับ
ครับเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้พี่น้องมาหลายอยู่เนาะหลายผู้หลายคนมาเอาแนวทางรัฐบาลไทยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่นค่ะ
มื้อนี้ รัฐบาลไทย
เลขสูตรเลขสูตรของ
สูตรพศนี่
ลุงสอนี่แหละครับ
สูตรลุงสอ
เลขสูตรลุงสอเอ่อเท้าความนิดนึงงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่เลขติดนะครับ
เลขวิ่ง
คือเลขเด่นเด่นหนึ่งเด่นหนึ่งตัวเดียวงวดที่ผ่านมาปล่อยตัวเดียวหางเดียวคือหนึ่งเก้ามันผลออกหนึ่งหกบ่ได้กลับหัวกลับหางพี่น้องได้พลาดไปส่วนงวดนี้แนวทางก็ได้มาแล้วแต่ว่างวดนี้ก็หลายตัวแน่แต่ว่าเน้นให้อีหลีอีหลีก็เน้นให้ตัวเดียวโคโลคือเก่าหกหกนี่เน้นให้เลยครับวิ่งหก
หกมาล้านบอกพศ
อืม วิ่งหกตัวเดียวครับ
เลขเด่นบ่ครับหก
มันเด่นหกกับแปด
ครับ
แต่เด่นอีหลีหัน
ตัวได้มาแรงครับ ตัวได้มาแรง
หกมาแห้งอีหลีเอาเสือกผูกไว้ก็ขาด
หกมาเป็น
มาเป็นล้านบอก
ว่าเพิ่นหกอืม
ล้าน
พศ
หกมาเป็นล้านงวดนี้
อ๋อ
อันนี้ตามสูตรเด้อพี่น้อง
มันสิกลับหัวได้บ่ล่ะพศ
นะ
สิกลับหัวบ่จ้า
โอ้อันนี้ก็แล้วแต่แอดมินสิไปกลับเอาเด้อว่าเพิ่นนั่นเลขนี่กลับหัวกลับหางนี่เพราะว่ามันก็เป็นไปได้หมดเพราะหกกับเก้ามันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
เพียงแต่อยู่หมุนตำแหน่งให้หมุนหัวขึ้นหัวลงเท่านั้นหมุนขึ้นกับ
งวดที่ผ่านมาพศให้เก้าหนึ่ง
ไอ้หนึ่งเก้านี่ล่ะ
ให้หนึ่งเก้ามันออก
อืม <laughs> หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
มันออกหกหนึ่ง
ออกหกหนึ่งพี่น้องนี่แหละแต่ว่าให้กลับเอาแต่ว่าเลขเด่นงวดนี้มันมีหกกับแปดนะครับถามว่ามั่นใจตัวใดคือชอบเป็นการส่วนตัวก็คือหกคิดว่าหกมาล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันสิมาหรือบ่มาพศก็บ่ฮู้อันนี้เจ้าของมักนะครับว่าเพิ่นเจ้าของเนี่ยมักคักแล้วหกงวดนี้ให้ว่าคันผู้ใดคันในความรู้สึกของพศเนาะคันซื้อเลขบ่ติดหกนี่เจ็บท้องแน่นอนงวดนี้
เป็นนั่นแค่เก็บท่องภาษา
เอาก็สิได้ค้างอ้อยๆแล้วได้ไปโรงพยาบาลแล้วมันบ่ถูกเนาะ
อ๋อ
เอาเลขมันสิมีหกติ
คันบ่ติดหก มันมีหกเด้แต่ว่ามันสิมาหกหยังอันนั้นเราบ่ฮู้แต่ว่าตัวมักอีหลีหั่นก็จับมาให้แล้วอยู่ในนี้ละสำหรับเลขติดหกก็จับมาให้สี่คู่สี่หางครับเลขติดแปดก็สี่คู่สี่หางคือกันเพราะว่าเลขพศมันเด่นเด่นหกกับแปดแต่ว่าให้วิ่งหก
เน้นไปที่หก
วิ่งหกตัวเดียวครับเน้นไปที่หกพูดถึงจับคู่ จับคู่เลขอ่าสองตัวนะครับ จับคู่ก็มี ที่จับมาให้นี่ก็มี หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ดครับ หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด สำหรับเลขจับคู่สองตัวที่เน้นเน้นนี่หลีเน้นเน้นบีบน้ำไหลจอกๆนี่
โอ้ย
คือหกเจ็ดครับ
หกเจ็ด
ครับบีบจนน้ำไหลจอกๆก็เลยครับจักเน้นบ่เน้นนะมันไป
ตัวเน้นคือหกเจ็ด
ครับเน้นอีหลีคือหกเจ็ดนี่แหละครับ
ตัวมักที่สุดบ่ครับ
มักที่สุดอันนี้เจ้าของมักนะครับ
เป็นหกเก้าได้บ่พศโอ้เป็นนั่นเออเนาะ
อ่า เป็นเป็นเก้าเจ็ด
มันมัน
เก้าเจ็ด
ก็ได้ครับอืม
เออมันกลับไว้แล้วเนาะ
เก้าเจ็ด
ครับ
อืม
สิครับเอาก็ได้มันปีนหัวปีนท้ายได้หมดครับ อันนี้มันหกเจ็ดตรงๆนะครับ แต่ว่าให้พี่น้องกลับนำ
หกเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะ
ครับคันที่เว้าตามสูตรนี่คือหกอยู่หลักสิบเลยล่ะ แต่ว่าถ้ามันมาอีหลีนี่หกเจ็ดนี่ถ้าเปลี่ยนปุ๊บมันก็สิเป็นเป็นไปไปแนวใหม่คือว่าเป็นไปจั่งใดติถ้าเป็นเก้าจั่งซี้อาจสิมาล่างถ้าพี่น้องไปจับเนาะแต่บ่บ่เว้าไปดอกเพราะว่าก็แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอาครับคือหกกับเก้ามันตัวเดียวกันคันสิว่าว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิแย่งมาเอาค่อยไปซื้อเห็นว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันค่อยไปค่อยไปซื้อมันคือบ่ได้เงินมันสิว่าอีกแล้ว
พอไปซื้อเก้าหนึ่งมันคือบ่ได้เงิน
อืมนั่นล่ะ
วางหัน
เบิ่งหนึ่งหันพศก็ให้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
พี่น้องซื้อน้ำจะมือบ่ใจายเด้
<laughs>
อันนี้คือสูตรลุงสอเด้อเอฟ
คันว่าตัวเดียวกันข่อยคือบ่ได้ผัดสิว่าอีกเนาะ
ซีสูตรลุง
ครับ
นี่ล่ะ
สอ
ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับอืมคือเด่นสุดๆก็มีหกเจ็ดครับคันตัวเดียวอีหลีคันมักเลขตัวเดียวเลขออกกำลังกายพี่น้องเลขออกกำลังกายคือหกตัวเดียว
สายวิ่งสายแลนเนาะครับเนาะ
อืมสายวิ่งสายแล่นบ่บ่เล่นบักวิ่งพัดนะบ่วิ่งพัดคือวิ่งไปเลยไปตรงเป๊ะเปลี่ยนใหม่ไปเลยเพิ่นว่าบ่ต้องพัดกันคือ
บ่สี่คูณร้อยตัว
เว้าสี่คูณร้อย
ครับ
นี่แหละครับเลขออกกำลังกายคือหกตัวเดียวส่วนจับคู่หลักแปดก็จับมาให้สี่คู่สี่หางนะครับมีแปดเก้าแปดหกแปดห้าแปดสองครับอันนี้หลักแปดก็จับมาให้สี่คู่สี่หางคือกันก็เน้นมาให้คือกันบีบจอกๆคือกันสำหรับหลักแปดก็ได้ ส่วนหลักแปดนี่เน้นให้สองคู่สองหางครับก็มี แปดห้าแล้วก็แปดเก้า แปดห้าแปดเก้าส่วนสิไปพี่น้องอาจสิไปกลับเป็น หกแปดหรือจังใดอันนั้นก็แล้วแต่พี่น้องเพราะว่าแปดหกมันมีอยู่แล้ว
ครับ
เนาะแปดหกมันมีอยู่แล้วว่าต้องได้กลับยากตัวนี้มันมันกลับกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าพศวงกลมให้ก็มี แปดห้ากับแปดเก้า ครับ ถามว่าสามตัวมีบ่ชุดสามตัว ศูนย์หกเจ็ด เม็ดเดียวครับ
ครับ
ศูนย์หกเจ็ดเม็ดเดียว
ครับ จับสามตัวศูนย์หกเจ็ดเลยบอกบอกว่า
ศูนย์หกเจ็ด เม็ดเดียวครับ นี่แหละ
ซื้อแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวกินท่าเลยแม่นบ่ครับ
คันคันเว้าพื้นคันคันมัน
ได้ยินเพิ่นว่าหวา
เออคันมันพศเนาะ
ครับ
คันพศไปซื้อเองนี่ห่วย สั่งก๋วยเตี๋ยวกินท่าโลดแหล้วเนาะ
พิเศษพร้อมปะครับ
พิเศษพร้อม
ใส่ไข่
<laughs> แต่ว่าอันนี้ก็ มันตัวเลขมันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะก็บ่มีผู้ใดรู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดพศบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่ามัก
ครับ
มักคักคันมันเจ้าของไปซื้อเองก็ สั่งก๋วยเตี๋ยวกินท่าโลดแล้วล่ะรอรับเงิน แต่คันมันสิมาหรือบ่มาอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าความมักความชอบเป็นการส่วนตัวมันเป็นจั่งซั้นครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าตัวเลขก็ไปพ้องไป ตรงกับหลายเซียนหลายอาจารย์เพิ่นอยู่ ก็ต้องขอโทษขออภัยเซียน
มาขอเบิ่งหนะครับพศ
ขอโทษขออภัยเซียนและอาจารย์เพิ่นเนาะ
ยกเลยก็ได้ครับเอาพี่น้อง
จั่งใดก็ได้มันมีสิทธิ์
เอาทางนี้ก่อนก็ได้ครับ
ตรงกัน
พอ
แคป
ได้
ตัวเลขมันมีสิทธิ์ตรงกันได้พี่น้อง
หน้าจอเลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้บ่าวพญาสอไปก๊อปปี้ผู้ใดมาบ่ได้ก๊อปปี้ดอกพี่น้องเฮ็ดเอาเอง
มี แคปหน้าจอเลยเด้อครับมาพี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่
ครับ
ตัวมักตัวชอบตัวได้ครับ
มักที่สุดนี่ก็คือ หก ตัวเดียว จับคู่กับ หกเจ็ดตัวเดียวครับ
สามตัวได้ครับ
สามตัวกับศูนย์หกเจ็ดให้ตัดเหรียญเอานำเด้อพี่น้อง หกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดเอาทั้งนี้บาทนี่พี่น้อง
ครับ
เบิ่งเด้อ
เอาขอบคุณพ่อสอยหลาย
เห็นแล้วเนาะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณแนวทาง
ครับครับโอเคครับ ให้สุขๆมันๆกันคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
ครับ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่มีไผ